โครงการพัฒนานิสัยและประพฤติตน โปรเจกต์ 1 ทีม 14 โครงการการพัฒนานิสัยและประพฤติตน มีกิจกรรมย่อยดังนี้ 1. กิจกรรมการพัฒนาบุคลิกภาพการแต่งกาย 2. กิจกรรมพัฒนาการประพฤติตนเชิงบวก 3. กิจกรรมสร้างวินัยการตรงต่อเวลา
หลักการและเหตุผล ปัจจุบันปัญหาที่พบในเรื่องการแสดงออกของอุปนิสัย หรือการปฏิบัติตนมีผลต่อบุคลิกภาพ เพราะแต่ละบุคคลนั้นมีนิสัยและบุคลิกภาพที่แตกต่างกัน สำหรับการพัฒนานิสัยและประพฤติตนให้ดีขึ้นนั้น ถือเป็นแนวทางปฏิบัติที่สามารถทำให้ตนเองนั้นไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้ เพราะการประพฤติตนดีนั้นย่อมเป็นภาพลักษณ์ที่น่าจดจำ สร้างความประทับใจ สามารถโน้มน้าวใจแก่ผู้คบค้าสมาคม รวมทั้งผู้พบเห็นได้เป็นอย่างดี สิ่งที่ได้จากการอบรมคือการที่ตัวเราเองนั้นมีความรับผิดชอบมากขึ้น มีบุคลิกภาพและการประพฤติที่เหมาะสม สามารถเป็นแบบอย่างให้กับผู้ที่พบเห็น ซึ่งเป็นผลดีต่อตัวเราเองด้วย วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อพัฒนานักศึกษาให้มีนิสัยและความประพฤติตนที่ดีขึ้น 2. เพื่อให้นักศึกษามีบุคลิกภาพที่ดี และวางตัวได้เหมาะสม 3. เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้มีความรับผิดชอบและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ที่พบเห็น กลุ่มเป้าหมาย นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม สาขารัฐประศาสนศาสตร์ จำนวน 40 คน
รูปแบบกิจกรรม กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมพัฒนาบุคลิกภาพการแต่งกาย การอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาบุคลิกภาพการแต่งกาย โดยให้วิทยากรมาให้ความรู้แก่นักศึกษาสาขารัฐประศาสนศาสตร์จำนวน 40 คน โดยวิทยากรบรรยายในหัวข้อเรื่องบุคลิกภาพโดดเด่นมีชัยไปกว่าครึ่ง และแนวทางการปรับบุคลิกภาพภายนอก ซึ่งจะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและทำแบบฟอร์มการประเมินความพึงพอใจและข้อเสนอแนะ ผู้รับผิดชอบ นางสาวกาญจนา ละอองนวล ค่าใช้จ่าย 3,600 บาท กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมพัฒนาการประพฤติตนเชิงบวก การอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาการประพฤติตน โดยให้วิทยากรมาให้ความรู้แก่นักศึกษาสาขารัฐประศาสนศาสตร์จำนวน 40 คน วิทยากรบรรยายในหัวข้อเรื่องการปฏิบัติตนในที่สาธารณะ และทำแบบทดสอบก่อนบรรยาย วิทยากรบรรยายในหัวข้อเรื่องการคิดเชิงบวก และมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และทำแบบทดสอบหลังการบรรยาย ผู้รับผิดชอบ นางสาววิภาดา คุ้มตสิน ค่าใช้จ่าย 3,200 บาท กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมสร้างวินัยการตรงต่อเวลา การอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาการสร้างวินัย โดยให้วิทยากรให้ความรู้แก่นักศึกษาสาขารัฐประศาสนศาสตร์จำนวน 40 คน โดยวิทยากรบรรยายในหัวข้อเรื่องเรียนรู้เทคนิคการจัดสรรเวลาให้เกิดประโยชน์ และในหัวข้อเรื่องแนวทางการสร้างวินัยในตนเองเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จ ซึ่งจะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และทำแบบประเมินความพึงพอใจในการเข้าร่วมโครงการ ผู้รับผิดชอบ นางสาวอรอนงค์ แก้วกลางพนา ค่าใช้จ่าย 3,800 บาท
ระยะเวลาดำเนินการ 9 กันยายน 2564 ถึง 10 ตุลาคม 2564 สถานที่ดำเนินการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ห้องประชุมใหญ่ อาคารสิริวรปัญญา ตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการ มิติของการประเมิน เชิงปริมาณ เชิงคุณภาพ เชิงเวลา เชิงค่าใช้จ่าย
สิ่งที่ประเมินวัดผลได้ ความรู้ ความเข้าใจ และความพึงพอใจ ที่มีต่อผู้อบรมครั้งนี้ คิดเป็นร้อยละ 90
ผลที่คาดว่าจะได้รับและการนำไปใช้ประโยชน์ 1. นักศึกษาที่เข้าอบรมมีบุคลิกภาพและการวางตัวที่ดีขึ้น 2. นักศึกษาที่เข้าอบรมมีการปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของมหาวิทยาลัยและห้องเรียนได้เหมาะสม 3. นักศึกษาที่เข้าอบรมมีภาพลักษณ์ที่ดีและเป็นที่รักต่อผู้ที่พบเห็น งบประมาณที่ใช้ จำนวนเงินที่ทำโครงการอบรมการพัฒนานิสัยและประพฤติตนสำหรับนักศึกษารัฐประศาสนศาสตร์ จำนวนเงิน 10,600 บาท แนวทางการประเมินโครงการ สิ่งที่ต้องประเมิน วิธีที่ใช้ในการประเมิน ผู้ประเมิน